สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ กระแสฟีเวอร์เรื่องของการเลี้ยงตุ๊กตาเทพหรือว่าลูกเทพที่มีการนำเอาตุ๊กตามาเลี้ยงประหนึ่งว่าเป็นลูกของตัวเอง เลี้ยงประหนึ่งว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ โดยผู้เลี้ยงเองก็มีความเชื่อและก็มีความคิดว่าตุ๊กตาเหล่านั้นเป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆนะครับ แล้วก็เลี้ยงเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นประสบกับความสำเร็จในชีวิตมีโชคมีลาภให้เกิดขึ้นกับตัวเอง เกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยที่มีการนำเอาตุ๊กตามาเลี้ยงดูประหนึ่งเหมือนสิ่งมีชีวิตนะครับ มาฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้กับพระราชธรรมนิเทศ หรือว่าพระพยอมกัลยาโณเจ้าวาดวัดสวนแก้วโดยจะพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์ครับ
ที่คนไทยเนี่ยตอนนี้อายุกับอารมณ์ไม่สมดุลกัน อายุเป็นผู้ใหญ่ แต่อารมณ์เป็นเด็กที่ชอบเล่นของเด็กๆเนี่ยลักษณะคนไทยช่วงนี้
อืม
แล้วก็งมงาย
อืม
เดี๋ยวนี้ ตาหลอก ตาลูกเทพก็จะไปกับ พ่อเทพพ่อเทพไปแล้ว พ่อเทพก็คือจตุคามรามเทพ ตรงนั้นก็ไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้ ลูกเทพมันจะไปตามตามกันแหละ ของพวกนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
อืม อืม ครับ
อยู่ได้ไม่นานหรอก
แล้วแล้วมันมันมันสะท้อนอาการป่วยทางจิตด้วยไหมครับ
อ๋อแน่นอนมันถึงไม่ถึงจะเป็นทางป่วยทางจิตแต่เขาเรียกวิปริตทางความคิดเห็นแหละ
อ๋อครับ
ไปเห็นว่ามันมีวิญญาณ ไปเห็นว่าต้องเอาใจมันมากกว่าลูก ไอ้ลูกลูกกรรมกรลูกเกษตรกรดีๆ
แล้วสังคมไทยก็มีการศึกษาแล้วก็พัฒนามาไกลแล้วทำไมถึงกลายเป็นอารมณ์เด็กขึ้นมาอีกครั้งนะฮะเกิดอะไรขึ้นกับจิตใจของคนไทยแบบนี้ครับ
มันอาจจะเป็นเพราะว่า ไอ้เสาหลักอะคือชาวพุทธกำลังพลัดหลัก ก็เลยคำหาฤทธิ์ หลักที่ควรจะยึดถือไว้ในชีวิตอย่างหลักอริยสัจสี่หลักอิทธิบาทสี่ไม่ยึดแล้วไปยึดเอาหลักอะไรที่เป็นหลักลอยหลักศักดิ์สิทธิ์พวกปาฏิหาริย์พวกนี้ หลวงพ่อพระพรหมคุณาภรณ์ท่านเขียนว่าชาวพุทธพลัดหลักเลยเที่ยวคำหาฤทธิ์
อืม
ก็คำผิดทำถูกไปต่างๆนานาเสียเงินเสียทอง
ครับ อืม
แล้วเป็นแอร์เนี่ยบวชมาไม่คำหาหลักสอนเลย แต่ได้รับคำนับถือเยอะได้รับความนับถือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทหารทหาร ขึ้นกันในแอร์ไม่ใช่น้อย
อืม วัน
และผลที่สุด เณรแอร์ก็ติดคุกติดตาราง ผู้หญิงคนหนึ่งผัวไม่กลับบ้าน ก็ไปให้เณรแอร์ทำเสน่ห์หมดไปห้าหมื่น
ครับ
ผัวก็ไม่แถมยังเป็นเมียเณรแอร์ไปอีกคนได้ผัวเป็นเณรแอร์อีกคนอีก
ครับ
เรียกว่ายุ่งเหยิงกันเหลือเกินนะตอนเนี้ย
อืม อืม ครับ อือฮึ แล้ว แล้วมันจะ มันจะ ปรากฏการณ์นี้มันจะคล้าย ๆ กับจตุคามรามเทพไหมครับ สุดท้ายแล้วมันก็จะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อเทพไปแล้วถึงลูกเทพก็จะหายแล้วเขาคงต้องลงไปเหมือนกัน
อ๋อครับ
ไม่มีอะไรที่จุดเจียทีหลังยั่งยืนหรอก
อืม ครับ ครับ มันไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นในสังคมไทยยุค ยุค ยุคไอทีอย่างนี้ได้เลยนะครับ
อ๋อใช่ใช่ อาตมาอาตมาก็งงเหมือนกันนะ
อืม
มันเกิดได้ยังไงที่ที่ความเจริญการศึกษาดี เป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรต่ออะไรก็ยังไปเรื่องนี้มีเหมือนกัน
ครับ ที่
ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ
อืม
แต่ไม่นานหรอกพวกนี้เป็นขยะของความเชื่อไปทิ้งกันเกลื่อนอีกไม่นานนะคอยดู
เออ ครับ ครับ <chuckles>
พวกขยะความเชื่อจะต้องเกิดขึ้นอีก
อะฮะ พอจะวิเคราะห์ได้ไหมครับว่า ทำไมมาเกิดเอาในยุคนี้อะครับ
อ่าก็มันเป็นยุคสับสนวุ่นวาย
อืม
ความไม่ปกติทางบ้านทางอะไรต่างๆมันเยอะไปหมดแม้แต่เจ้าหน้าที่ทางศาสนา ก็มีการตั้งกันไม่ลง <laughs> วุ่นวายเลย
<chuckles>
นี่
ครับ
ช่วงนี้วุ่นวายมาก
อืม ครับ ครับ เขาบอก
บางคนก็ซักไป
เขาบอกว่าสังคมไทยมันขาดสิ่งยึดเหนี่ยวเหรอครับ เลยไปยึดเหนี่ยวไอ้ตุ๊กตาที่ว่าเนี่ย เราขาดสิ่งยึดเหนี่ยวจริง ๆ หรือเปล่า
มันไม่ขาดหรอกแต่เพียงเขาจับหลักศาสนาไม่ได้
อืม
ศาสนาก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวแต่เขาดันเที่ยวไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะเขาพัดเขาพัดหลักจากศาสนา เขาเลยไปหาคำหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเดี๋ยวนี้ปลุกเสกปีชง ปีชงราหูอะไรเนี่ยโอ้โหนะวัดไหนจะทำละมุดฟ้ามัวดินเลย
อืม ครับ
อันนี้มุดฟ้ามัวดินเลย
ใช่ครับ
แต่วัดไหนให้กระทำคำสอนไม่ค่อยมีคนไปหรอก
และ อะฮะ
แต่ถ้าให้อภินิหารมันไปกันแน่นเลย
เออ แล้ว แล้วคนพวกนี้ดูเหมือนว่าเป็นคนที่มีฐานะการศึกษาก็ไม่ใช่ว่าจะ ป. สี่ นะครับ การศึกษาก็สูง ๆ ทั้งนั้นน่ะ
ใช่
อืม
ก็ต้องมันต้องมีคนอย่างคุณวิกรมกรมดิษฐ์ สองวันฟังแกพูดว่าแกไม่เชื่อพระที่สอนงมงาย แต่คนไทยเขาบอกว่าคุณไม่ได้ดูนะที่เขาทำวิจัยอะว่าคนไทยเนี่ยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองที่เข้าใจหลักศาสนาพุทธของตน อีกแปดสิบสามไม่เข้าใจ ก็เลยพัดไปเที่ยวหาเล่นกันไง
อืม อ๋อ ครับ อืม ครับ
เขาเขาพระตกใจ
ครับ ๆ อยู่ในวงการสื่อ วงการดารา ก็จะเป็น ส คนสร้างกระแสค่อนข้างมากนะ ปัญหาพวกนี้คืออะไรอะครับ?
ตอนนี้คุณที่ดูหนังสือพิมพ์นี่หลายฉบับโฆษณาตัดเรื่องหน้านี่เต็มแล้วทุกวันด้วย
อืม
แล้วไม่ได้สับสับสับที่คนกันผมเห็นได้ยินได้ดูข่าวเนี่ยแล้วไม่น้อมเอียงไปตามกระแสสื่อได้ยังไงอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
สื่อเป็นท่าพวกนี้อยู่ จะรายได้รายได้ดีด้วยเขาจะโฆษณาหน้าเป็นแสนนะ
อ๋อครับอืม ซึ่งซึ่งนั่นหมายถึงว่ากลายเป็นมันเป็นการหากินกับความเชื่อที่งมงายไปอีกครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่เลยใช่เลย
อืมใช่ฮะ
แม่นแล้ว
<laughs> มันมันจะมันจะนำไปสู่ความอาเพศวิบัติอะไรทางสังคมไหมครับเนี่ยถ้าอย่างนั้นน่ะ
มันก็มีเรื่อยๆอยู่แล้วตอนนี้
<laughs>
ดินฟ้าอากาศก็วิปริตไอ้หนาวก็หนาวอย่างที่สุดที่นั่น
อืม
แล้วก็หนาวไม่กี่วันอากาศแปรปรวนที่เขาบอกยุคไทยเกิดศิลธรรม
อ๋อ
ธรรมชาติจะแปรปรวนที่ซ้ำตกไปตกตามฤดูกาล เปลี่ยนไป นานามากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืมอืมครับ
เป็นอย่างนี้ครับ
มันก็เป็นปัญหาที่น่าห่วงเหมือนกันนะฮะเนี่ยแล้วก็จะมีอะไรที่จะคอยมาหยุดยั้งกระแสนี้ให้คนได้มีสติกันมากขึ้นไหมครับจะมีจะทำอะไรได้บ้างครับ
อ๋อมันก็มีนะพวกเราก็พยายามพวกเราก็วันนี้สมาก็ให้สัมภาษณ์สื่อไปสองวันเนี่ยนะ
ขอบพระคุณนมัสการนะครับท่านครับ
ที่แบบนี้
ครับครับ ความคิดเห็นนะฮะแล้วก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึง ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยจากพระราชธรรมนิเทศหรือว่าพระพยอมกัลยาโณนะครับเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วนะครับปรากฏการณ์กระแสฟีเวอร์เรื่องของลูกเทพหรือว่าตุ๊กตาเทพที่สะท้อนถึงอาการจะเรียกว่าไม่ปกติของคนในสังคมไทยเนื่องจากสภาพแวดล้อมของความเป็นประเทศไทยในเวลานี้นะครับในเรื่องของสังคมเศรษฐกิจและก็เรื่องของการเมืองรวมทั้งภาวะความผกผันความพลิกผันต่างๆมากมายเกิดขึ้นเพราะงั้นอาการป่วยทางจิตของคนในสังคมไทยก็เริ่มปรากฏให้เห็นด้วยเหมือนกันนะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดของเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกลับมาคุยกันใหม่ครั้งหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ